แล้ววันนี้จูจูสึนายกังก็อัปเดตมาแล้วนะครับ เขาก็อัปเดตมาเป็นทางด้านโจโซมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมมารีวิวกันเลย การต่อยปกติเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีท่าทางพิเศษเลยนะ skill หนึ่งเป็นการยิงเอ่อเลือดออกไปนะครับ ส่วน skill สองเนี่ยเป็นการเตะ combo นะครับ อ่า skill ที่สามมันจะใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องกดไอ้รูปดาวก่อนนะ หลังจากที่เรากดรูปดาวเนี่ยทุกท่าก็จะเสริมพลังหมดเลยนะครับ ท่าหนึ่งก็จะชาร์จนานขึ้นแล้วก็จะยิ่งไกลขึ้นนะครับ เราต้องกดค้างนะ ก็ท่าที่สองก็จะเป็น combo เหมือนเดิม แต่ก็จะมีเลือดฮิตสุดท้ายด้วยนะ ส่วนท่าที่สามเนี่ยก็จะเป็นการปาเลือดแล้วก็จะระเบิดนะ ก็โอเค มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า let's go และผมก็เข้ามาใน map ปกตินะครับ ก็มาลองทดลอง skill หน่อยนะ ก็มาเจอคนโอนัวกันเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมก็ต้องตั้งหลักก่อนนะ จะไปสู้ตรงๆก็ไม่ได้นะครับ ตัวเราเป็นตัวสแปมนะก็เล่นระยะแบบนี้แหละ รอเสียบ รอเสียบจริงผมแนะนำเลยนะ ถ้าเกิดใครที่แบบเล่นเอ่อกูเออสักตัวที่ไหนผมลืมชื่อเลยนะ ต้องขออภัย แต่มันก็เป็นตัวระยะไกลนะครับ ก็พยายามอย่าไป fight กับศัตรูตรงๆนะ เราต้องพยายามต่อนะครับ ก็ถ้าเกิดศัตรูเข้ามาใกล้เนี่ย เราก็ต้องเว้นระยะนะครับ ตัวเราแบบมีแค่สาม skill นะ เหมือนไอ้หมอเนี้ยไอ้หมอเนี้ยพยายามจะเล่นผมหลายรอบแล้ว ผมก็ต้องเว้นระยะนิดนึงนะครับ แล้วก็ต่อต่อมันไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดมันเข้าใกล้อย่างนี้ก็พยายามหนีไว้นะ ไม่งั้นเราก็จะตายนะ มันเล่นดิมันรอเคาน์เตอร์อย่างเดียวเลย ดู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 ไอ้นี่มันเชิงหนานะ แต่เราก็สวนกลับได้นะจังหวะนี้ สวน ตัวเราเนี่ยมันจะเก่งมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราจะชาร์จท่าหนึ่งก่อนนะ ถ้าเกิดชาร์จดีๆนะครับคุณผู้ชมมีมีครึ่งหลอดนะ แรงมากเลย skill หนึ่งอะแต่ก็ต้องกดรูปดาวก่อนนะครับ ต้องเป็นโหมดเสริมพลัง จะแบบสร้าง damage ได้โคตรเยอะเลยช็อตนี้ผมจะกดหนึ่งเพื่อจะรอชาร์จนะครับ เหมือนจะ bug นะครับช็อตนี้ผมเลยโดน skill สามมันฟรีๆ ก็ไม่เป็นไรครับ เราตั้งหลักแล้วก็ skill หนึ่งได้นะ เล่นพยายามเล่นแบบนี้นะ ก็นั่นแหละเราเข้าใกล้ได้ก็ skill สองเลยนะ ต่อไปแบบฝั่งตรงข้ามร้องเลยแหละ โดนอย่างนี้ไป ตัวเราจะเก่งมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเล่นเว้นระยะ ผมไม่เว้นแล้วไงช็อตนี้ ตายแน่ เราโคตรเสียเปรียบเลยครับสู้กับยูจีเนี่ย ตัวมันแบบเก่งมากเลยนะครับ ระยะไกล ระยะใกล้ดี ก็ตามนั้นเลยครับคุณผู้ชม ผมก็ไม่รอดนะ ก็ถ้าเกิดเราอยู่ในวงแบบเนี้ยเราก็จะเก่งมากๆเลยนะ แต่รอ skill ฟรีนะ ผมแนะนำว่าให้เล่นแบบเอ่อเล่นในกลุ่มเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ เราจะ skill มั่วและโดนโดนแบบรัวๆเลยแหละ แต่ก็ต้องระวังโดนลุมข้างหลังนะครับ เราก็ต้องใช้ skill แบบระมัดระวังหน่อยนะ อย่าให้แบบไปสะดุดตาใครมาก อย่างเช่นตอนนี้ไง เต็มๆ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เราไม่ต้องเครียด ก็ จังหวะแล้วก็สายต่อนะแล้วผมเจอไอ้หัวล้านอีกแล้วนะผมก็เลยซัดมันเลยแล้วมันก็หนีลงไปที่รถไฟนะครับผมก็ตามไปใส่มันเลยสิก็นี่แหละพยายามเล่นเล่นแบบเล่นชั้นเชิงให้ได้นะครับตัวเราตีไกลนะอย่าพยายามไปไฟกับมันมากก็พยายามตอดตอดไป บอกตรงๆครับไอ้นี่มันเล่นแบบมันเล่นได้ปวดหัวมากคือมันมันพยายามจะล็อกหลอกผมนะแต่ผมก็แบบมันหลอกส่วนผมนี่ก็แบบพยายามสแปมก็ตามนั้นเลยครับระยะไกลเนี่ยมันก็เสร็จผมแต่ระยะใกล้ผมก็เสร็จมันนะ ก็พยายามเล่นแบบ safe safe หน่อยนะถ้าเกิดเจอคุณแบบเล่นเก่งๆเนี่ยเราเล่นสายสแปมก็พยายามเว้นระยะนิดนึงนะ ในช็อตนี้ผมโดน combo เต็มสูบเลยนะครับคุณผู้ชมก็นั่นแหละครับเราสายสแปมเราก็ต้องล็อกหลอกให้ดีนะเหมือนช็อตนี้หลอกมันนะครับ จิตวิทยาก็พยายามอย่าให้เขาเข้าใกล้นะครับเราพยายามเล่นต่อๆไปนะ บอกได้เลยว่าไอ้หมอนี้มันเล่นแบบพยายามเข้าใกล้ผมมากเลยนะครับ ต้องเว้นระยะแล้วอยู่ดีโกโจมาอย่างไหนก็ไม่รู้นะเข้ามาเสือกเฉยเลย ก็เออโอเคก็ สองหนึ่งเลยแล้วกันช็อตนี้ผมก็เอาไอ้หัวล้านกับไอ้โกโจนะครับ แล้วก็มันก็ตายหลังจากที่หัวล้านตายเสร็จไอ้โกโจเนี่ยมันก็จะเอาผมต่อนะครับผมก็เออพยายามต่อต่อแล้วก็ไอ้นี่นะมันอยู่โหมดนะครับ ก็นั่นแหละผมก็ตายหลังจากผมเกิดมาเนี่ยผมก็ว่าจะไปจัดการไอ้หัวล้านนะแต่ก็โดนไอ้ ใส่เสื้อเบนเทนในกวนตีนหลายรอบผมก็เลยล่อมันเลยนะครับและไอ้หมอเนี่ยมันเล่นแบบมันเล่นเชิงอย่างเก่งอ่ะมันเล่นแบบเออมันเล่นพยายามตอดพยายามไอ้นี่นะดูมันเล่นดีครับโอ้โหโอ้เองก็พยายามจะหาจังหวะแล้วก็ไฟมันนะครับพอหลังจากได้จังหวะเนี่ยก็ combo มันเต็มสูบเลยนะก็ไอ้หมอนี่มันเล่นเชิงนะครับผมก็ต้องเชิงกลับนะโอ้โหบอกเลยถ้าคือเราชาร์จดีๆเนี่ยไอ้ ท่าหนึ่งเนี่ยมันแรงมากเลยนะก็นั่นแหละแล้วก็พยายามเล่นเชิงให้หนานะเจอคนเก่งๆเนี่ยอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมต้องมีเลยถ้าเกิดเจอคนเก่งไม่ว่าเกมไหนก็ตามเนี่ยก็คือความใจเย็นนะ ถ้าคุณใจเย็นไอ้ทุยใจเย็นใจเย็นที่อะไรถ้าเกิดคุณใจเย็นในการเล่นเนี่ยคุณก็มีโอกาสชนะสูงเลยนะครับก็นั่นแหละ คนหลังจากนี้ผมก็ ขับมิบเออไม่ใช่เม้มปากเล่นเลยนะครับคือมันมันตึงเปรี้ยเลยแหละ พอผมจะตายหลายรอบมากนะครับและเออผมลืมบอกไปเลยถ้าเกิดเรากดโหมดของเออโจโซเนี่ย เราจะเร่งเลือดนะครับแล้วก็เหมือนจะรี skill ด้วยมั้งอันนี้ไม่รู้นะ มันเหมือนแค่จะเร่งเลือดอย่างเดียวแล้ว ก็นั่นแหละครับผมก็ ซัดไอหมอนี่แบบยาวๆเลยนะตอนนี้ผมกดลูกตาไม่ได้นะครับมันต้องใช้ stack เลือดนะ บอกเลยว่าวัดกับไอเบนเทนเนี่ยมันกินเวลานานมากนะครับเพราะเชิงมันก็หนาเชิงผมก็หนาเหมือนกัน แแต่คือผมเองก็ยังแบบเล่นได้ไม่เต็มที่นะครับ ตอนผมอัดคลิปก็มันกระตุกนะ บอกเลยว่าโอ้โหหมอนี่มันตึงเปรี้ยเลยนะ ผมพยายามแบบเซิร์งมันให้แบบให้ตายให้ได้อะเดี๋ยวมันก็แบบ มันจะตายหลายรอบมันก็หนีตั้งหลักเหมือนผมเลยนะครับ ดูช็อตนี้นะ ดูช็อตนี้ผมบอกเลย นี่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 คือผมพูดจริงนะคุณผู้ชมไอ้พวกที่แบบสามารถปีนได้แบบเนี้ยโคตรน่ารำคาญนะผมไม่อยากเสียเวลาตามมันผมก็เลยแบบจะไปหาหัวล้านเพื่อไอ้นี่ล้างแค้นนะแต่มันก็ลงมาซัดผมต่อเลย ก็เออก็มาก็มา พูดจริงๆนะไอ้นี่มันเป็นหลายรอบเลยเว้ยแบบ หนีแล้วก็ตั้งหลักแล้วก็ fight ผมเนี่ย ก็พยายามจะปิดคิวมันให้ได้นะครับแต่มันก็หนีผมตลอดก็นั่นแหละก็วัดกับมัน จนมาถึงช็อตไคลแมนนะกูก็อยู่ดีๆก็ตกไปวัด แล้วทั้งหมดนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอโทษนะถ้าเกิดคลิปมันสั้นไปแล้ว